สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เรามาดูฤกษ์ยามนะครับ ประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ เป็นวันอังคารแรม เจ็ด ค่ำเดือน ห้า ปีชวดนะครับ วันนี้เป็นวันของปีกุลนะครับ ซึ่งจะปะทะกับคนที่เกิด ปีมะเสงกับปีวอกนะครับ ฤกษ์ยามวันนี้ก็คือเป็นฤกษ์ยามที่เหมาะสำหรับกับการเจรจาต่างๆนะครับ การทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ต่างๆนะครับ หรือการวางแผน ธุรกิจในอนาคตต่างๆนะครับ อาชีพที่เกี่ยวข้องก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับพวกฝ่ายปกครอง หรือเกี่ยวกับพวกการเมืองทหารตำรวจเป็นหลักนะครับ เวลาที่ดีนะครับสำหรับวันนี้ก็คือ สิบสามจุดหนึ่งห้า ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เวลาต้องห้ามนะครับ เก้าจุดหนึ่งห้า ถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น แล้วก็ สิบห้าจุดหนึ่งห้า ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ส่วนสีมงคลประจำวันนี้นะครับ ก็คือสีขาว สีแดง สีเขียวนะครับ ทิศโชคลาภอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ทิศระวังภัยต่างๆนะครับ อยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของฤกษ์ยามนะครับ ประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ